คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะค่ะวันนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ตกทุกวันเลยนะคะไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะคะแล้วก็กรีดยางก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมโอ้ยช่วงนี้ก็จะลำบากไปหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมแอดก็ยังมีตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาตามนิมิตฝันของหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะเพราะว่าหลวงพ่อก็เคยนิมิตฝันได้แม่นมากนะคะท่านผู้ชมคะ งวดนี้หลวงพ่อก็ฝันใหม่นะคะแล้วก็โทรมาหาแอดนะคะ พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเสียงของหลวงพ่อนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรหาหลวงพ่อกันนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
โอ้ยขอโทษหลายเด้อไปของน้ำเหมือนกันนะ
อ๋อแอดโทรไปสองสามรอบค่ะเมื่อกี้
ไปของน้ำพ่อมาเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะหลวงพ่อ
ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ
อ๋อ
อืม เอานี่พ่อมาเนาะ
ค่ะ ฝันดีใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อ่า เออฟันดีฟันดีหมดนี่ฟันดีฟันดีก็เก้าเลย
อ๋อค่ะ
เออเลี้ยนเลี้ยนกันสองมือเลย
อ๋อฝันติดสองคืนเลยใช่ไหมคะ
เออสองคืนเลยฟันติดต่อกันสองคืนเลย
ค่ะหลวงพ่อฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
โอ้ฝันว่า นี่โยมเอา อ่าหนูมาให้ เขาซื้อมา เป็นราคา อ่าหนึ่งร้อยหกสิบสามบาท
อ๋อค่ะ
เขาถามเขาว่า ซื้อมาเท่าไหร่ ก็เขาก็บอกว่าซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบสามบาท
หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทอ๋อ
อืม แม่น
ค่ะ
แล้วก็ตีเอาตัวเดียวเลยตัวนี้แหละ
อ๋อเอาตุ
หนึ่งหก
อ๋อ
สาม
ค่ะ งวดนี้
ตามราคาที่
อ๋อค่ะหลวงพ่อ
เลยตีเอาราคา ตามของเลย
อ๋อค่ะ
วันนี้ก็มือคืนนี่ก็ฝันว่าแจก มีคนเอาอะไรมาให้อีก เออฝันเมื่อคืนก่อนนี่นะ
ค่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกได้แบบเดียวกันเลย
อ๋อ
ก็เลยมั่นใจเลขตัวนี้มากมาก
มั่นใจมากใช่ไหมคะหลวงพ่อ
มั่นใจมาก
อ๋อค่ะ
จะเป็นจะเอาออกเป็นซื้อสองตัวก็ได้ก็ซื้อ หกสามสามหก
ค่ะ
หกหนึ่งหนึ่งหก สามหนึ่งหนึ่งสาม
ค่ะ หกสาม หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสามเนาะ
ใช่
ค่ะ
แต่ชอบที่สุดก็คือหกสามนี่แหละชอบที่สุด
อ๋อชอบที่สุดคือหกสามสามหกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะหลวงพ่อ ก็ ก็ลองดูอีกเนาะหลวงพ่อเนาะเพราะว่าหลวงพ่อก็เคยฝันแม่นมาแล้วค่ะแอดเชื่อว่างวดนี้คงจะเข้าอีกค่ะหลวงพ่อ
พอฝันดีได้สิ่งของด้วยก็คงจะมั่นใจมากๆเลย
อ๋อค่ะ
ก็ให้เปอร์เซ็นต์ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ให้ความชอบคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะปู่เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ใช่
มั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซื้อหนู
อ๋อมา
มาให้
มาถวายหลวงพ่อเนาะมีมีญาติโยม
ใช่มาถวาย
ค่ะ
ในทางในทางเขาว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าราคาหนึ่งร้อย หกสิบสามบาท
อ๋อค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็มาฝันต่อว่ามีคนเอาของมาให้ พอได้เลขตัวนี้มา คือฝันเมื่อคืนนี้ ฝันได้เลขตัวนี้ฝันได้เลขตัวนี้คือวันวันที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อ
ติดต่อกันเลย
อ๋อ ก็เลยมั่นใจใช่ไหมคะหลวงพ่องวดนี้
ใช่
อ๋อค่ะ
แต่ก็อย่าทิ้งเลขที่หกตัวก็ไม่ต้องทิ้ง เผื่อมันออก
อ๋อเลขสูตรใช่ไหมคะ
ใช่เลขสูตรก็ไม่ทิ้ง
อ๋อค่ะ ก็เอาทั้งเลขสูตรแล้วก็เลขนิมิตฝันเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ก็จะมีหนึ่งหกสามนะคะหลวงพ่อแล้วก็ตัดเล่นมีหกสามสามหกหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะแต่ตัวที่หลวงพ่อชอบและก็เน้นที่สุดคือหกสามสามหกใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อค่ะก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องลองพิจารณาดูเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะ เพราะว่า หลวงพ่อก็ฝันได้ตัวเลขมาแล้วเนาะหลวงพ่อเนาะก็แล้วแต่เราจะชอบไม่ชอบเนาะ ถ้าชอบ
จ้าจ้า
ค่ะถ้าชอบก็ตามเนาะหลวงพ่อเนาะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะ
แต่มันเป็นแค่เพียงความฝันหรือเป็นแนวทางเท่านั้น
ค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะหลวงพ่อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้หลวงพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี ด้วยค่ะ
ขอขอให้โชคดีทุกคนนะ
ค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
เออ คิดสิ่งใดที่ไม่ คิดสิ่งใดขอได้สมดังปรารถนาเด้อ
ค่ะ
จ้ะ งวดนี้ก็ รวยยกช่อง
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ
แต่ก็เอฟ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ ค่ะแอดก็
อายุวัณโณสุขังพลังเด้อ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่องวดนี้ก็ขอให้เลขฝันแล้วก็เลขสูตรคำนวณของหลวงพ่อเข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะหลวงพ่อ
จ้าจ้า
ค่ะแอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะคะขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะนมัสการเจ้าค่ะ